การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC 108เลขรวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณหลักหน่วยบน 10 งวดค่ะ สูตรนี้งวดนี้แอดมินลงให้ใหม่นะคะ ไม่ยากจะใช้หน่วยบนบวกกัน 3 ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก1บวก1บวก2บวก5ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มคำนวณไปพร้อมกันเลยนะ ก็จะใช้หลักหน่วยบวกกัน 3 ครั้งนะคะ ก็คือ3บวก3บวก3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9นำเลข9มาบวกกับเลขคงที่1 1 2 5 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก1ได้1ค่ะ1บวก2ได้3 3บวก5ได้8เลขเด่น0 1 3 8ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก0 5 1ค่ะหลักหน่วยเข้าที่เลข1งวดต่อไปใช้1บวก1บวก1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3ค่ะนำ3มาบวกเลขคงที่3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก5ได้12ใส่2เลขเด่น4 5 7 2ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนออก404หลักหน่วยเข้าที่เลข4งวดต่อไปนะคะใช้4บวก4บวก4 4บวก4ได้8 8บวก4ได้12นำเลข2มาบวกเลขคงที่1 1 2 5 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก5ได้11ใส่1ค่ะเลขเด่น3 4 6 1ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก6 6 1ก็เข้าที่เลข1นะคะงวดต่อไปใช้1บวก1บวก1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3ค่ะนำ3มาบวกเลขคงที่3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก5ได้12ใส่2ผลการออกรางวัลนะคะ994ค่ะงวดนี้ก็เข้าที่เลข4ค่ะหลักหน่วยต่อไปเราจะใช้4บวกกัน3ครั้ง4บวก4ได้8 8บวก4ได้12นำเลข2มาบวกกับเลขคงที่1 1 2 5 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก5ได้11ใส่1ค่ะเลขเด่น3 4 6 1ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก303หลักหน่วยเข้าที่เลข3 ต่อไปนะใช้3บวก3บวก3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9นำ9มาบวก9บวก1ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก5ได้8เลขเด่น0 1 3 8ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนออก6 2 8หลักหน่วยเข้าที่เลข8ค่ะ งวดต่อไปใช้8บวก8บวก8 8บวก8ได้16 16บวก8ได้24นำเลข4มาบวก4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13ใส่3นะคะเลขเด่น5 6 8 3ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนออก3 9 5งวดนี้หลักหน่วยเข้าที่เลข5ค่ะ ทีนี้มาคำนวณในงวดวันที่1กุมภาพันธ์64นะคะเลขไหนจะมาสูตรนี้เดินมา10งวดใช้5บวก5บวก5 5บวก5ได้10 10บวก5ได้15ค่ะนำ5มาบวกเลขคงที่5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก5ได้14ใส่4ค่ะ เลขเด่นงวดนี้นะคะ6 7 9 4 1ใน3ตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นหรือไม่ในหลักหน่วยบนนะคะ รอลุ้นกันได้นะคะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดนะคะโปรดใช้สติในการตัดสินใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ